พี่น้องของป้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 17จ้ะอาต่อยสิบินไปเมืองไทยมื้อนี้เครื่องขึ้นบ่าย2โมง15ไปถึงเมืองไทยก็วันพุธ6โมง25จ้ะอาต่อยไปเซอร์ไพรส์หลานสาวอาต่อยคลิปนี้ก็อาจสิโพสต์ช้าไปประมาณวันสองวันจ้ะ เพราะว่าอาต่อยบ่กล้าโพสต์มื้อนี้จะย้านความลับแตก
Immer ist super.
Auf jeden Fall.
Weißt du, entweder gehst du früh morgens oder halt gegen. Ja. Wenn auch Schickerleier bei Family Alba, wenn du sie bei WhatsApp.
Die weiteren Verkehrsmeldungen: A5 Basel-Karlsruhe
รถติดมาก
zwischen Riegel und Herbolzheim Baustelle 6 Kilometer stockender Verkehr.
นิดหน่อย
Hier brauchen Sie 20 Minuten länger. Dann im weiteren Verlauf in Fahrtrichtung FRANKFURT
Aber geht's nach Köln,
zwischen Seeheim-Jugenheim und Darmstädter Kreuz Bergungsarbeiten.
nach Köln geht's auch. Nach rechts. 10 Kilometer.
Deswegen 5 Kilometer Stau, 45 Minuten.
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง FRANKFURT แล้วจะเหลือเวลาอีกประมาณ 11 นาทีจ้ะมื้อนี้รถติดจ้ะแต่กะทันจังใดกะทันตอนนี้ก็ประมาณ11โมง11นาทีจ้ะ อีก10นาทีตอนนี้ก็ฮอดละ เดินทางไปไทยไปเซอร์ไพรส์หลานสาวจนเพื่อนจ๋าบ่ให้หลานสาวฮู้ผู้ที่มันป่วยเป็นมอลามจ้ะ <laughs> ไปเซอร์ไพรส์เพิ่น เห็นเพิ่นปวดเพราะอาการเพิ่นมีแต่ทรงกับทรุดอาการ บ่ได้ดีขึ้นเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่กินยาอันคีโมแล้วเนาะเพิ่นยอมแพ้เพิ่นยอมปล่อยแล้ว สละแล้วทุกอย่างนะอาต้อยก็ เคารพในการตัดสินใจของหลานก็เลยไปเป็นกำลังใจให้หลานเนาะไปอยู่ดูแลเพิ่นอาต้อยก็จองตั๋วเฉพาะขามาขาเดียวจ้ะขากลับเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังจักสิอยู่โดนปานใดเนาะเพิ่นอาจสิ2เดือน3เดือนหรือครึ่งปีก็ได้ บ่แน่คุณลุงอาจสิตามไปจ้ะ รอเบิ่งก่อน คุณลุงกับพี่ทิมมาส่ง คุณลุงมาแบบวัยรุ่น <laughs> ไหนก็แบบวัยรุ่นฮัลโหล แม่พี่น้องปองปายแม่หนีไปไทยอีกแล้ว
หนีอีกแล้ว
หนีอีกแล้ว
สามครั้งแล้ว
หนี3ครั้งเลยเหรอ
เละที่2 ปีแม่ไปตั้งหลาย
<laughs> ปีหน้าก็ไม่หนีแล้ว ปีหน้าเราก็ไปด้วยกันอีก มีการจมแม่หนีอีกแล้ว <laughs> 3ครั้งละทีนี้ <laughs> บ่เป็นหยังไปธุระ เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกก็แต่ นี่ก็ เป็นด้านหลังจ้ะ แม่เบื่อหนูปะ แม่เบื่อหนูแม่เลยหนี มองข้างเรื่องข้างนอก เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะตอนนี้ก็สิพาคุณลุงกับลูกไปนั่งดื่มกาแฟกันแป๊บนึงเอาตอนที่เขาไปก่อนเวลามื้อนี้เขาไปเร็วแน่เพราะว่าลูกทีมกับ ตัวลุงเพิ่นมี นัดสิไปรับมอเตอร์ไซค์ของพี่ทิมน่ะนะ เอาต่อยบ่อยอยู่ถ่าทรงจนเอาต่อยขึ้นเครื่องดอกเพื่อนๆปกติเราสิอยู่รอจน บ่าย 2เอาต่อยเข้าไปในหันเนาะแต่อันนี้ตอนนี้มันก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วจ้ะ บ่อยแล้วถ่าถึง2ชั่วโมงดอกเดี๋ยวไปกินหยังดื่มหยังแล้วเอาต่อยไปสิไล่เมื่อละสองคนย่านรถติดน่ะนะเอาต่อยไปหาเดินต๊อแตะต๊อแตะแถวนี้แหละ
Ja, weißt
Siehst du, wie sie hochbeben
du. Meine Mama ist die einzige Mutter noch, weißt du? Das heißt,
Die müssen aber, das kann nicht sein.
ที่มียืนขากาแฟอยู่ อาต่อยดื่มลาเต้ ลาเต้ร้อน
Was hast du was? Und das sind schon mal Gas.
ลาเต้มาเกียโต
Das ist Latte. Und das ist Cappuccino.
คาปูชิโน่ยักษ์ลาเต้นี่ so stark viel Milch
Ah, okay.
คุณลุงเราถามว่าต่อยดื่มหยังบอกว่าลาเต้มันคือกันบอกกับคาปูชิโน่บอกบ่คือ เพราะลาเต้มันสิใส่นมหลาย
Aber starke Mama, die Nerven, da und dort.
ถ้าเป็นคา ปูชิโน่นั่น มันสิแก่กว่าอันนี้เยอะ
<laughs> Die hat bloß rum.
ห้านนี่แซ่บเพราะว่า ปีที่แล้วที่เอาต่อยบินเนาะ เอาต่อยก็มานั่งดื่มร้านนี้แหละจ้ะกับลูกชายผู้น้อย กับลูกชายผู้ใหญ่ที่อาต่อยไปพร้อมอยู่สู้กับพร้อมคุณลุง ไปกันอีกห้านหนึ่งจ้ะ กาแฟเขาหอมเนาะลูกเนาะ
Gut, ja. Lecker.
ป้าเน้นจิตนิ่งแบ็คที่ใส่เลฟเฟิน ผ่านเขามาและจ้ะไปตรวจพาสปอร์ตช่วง ทั้งเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจคนออกนอกเมืองเนาะแล้วก็ เขาถามตอนที่เอากระเป๋าไปเอ็กซเรย์ช่องในเนาะเขาถามว่ามีน้ำหอมบ่อย่าเอาน้ำหอมติดมาด้วยจ้ะเพื่อนอาตอยเห็นมีแม่ยิ่งอยู่ผู้หนึ่งน้ำหอมเหลือบ่ถึงเครื่องขวดเขาให้เอาถิ่มแต่เสียดายน้ำหอมแพงนำของอาตอยบ่ได้เอาน้ำหอมตอนแรกอาตอยใส่มาอยู่ได้ขวดหนึ่งสำหรับสิมาฉีดเนาะนึกจังไดบุมื้อเช้าเอาออกน้ำหอมแพงนำเอาออกมื้อเช้าเอาออกใส่กระเป๋าใหญ่ไว้ เตือนไว้เด้อจ้ะเพื่อนเสียดายน้ำหอมจ้ะแต่ก่อนได้อยู่น้ำหอมตอนนี้บ่ได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ ของอาตอยต้องขอไปช่อง B42 B42 ย่างอีกยาว ไล่คุณลุงกับลูกกลับก่อนจ้ะเพราะว่าเพิ่นสิท่า จนถึงบ่ายสอง พอเครื่องอาตอยขึ้นบ่าย2:45นะจ๊ะเนาะอาตอยไล่กลับก่อน ได้ไปทางใด อันนี้มาตรวจหยังอีกเนาะบัดเนี่ย อ๋อ B1 อ๋ออันนี้เขารอขึ้นเครื่อง แม่นบ่ฮะ เดี๋ยววงกันก็ตรวจหยังอีก งง B อ้าวเช็คหยังอีกเทื่อนึงเนาะบัดนี้ปกติมันสิเช็คแค่ข้างนอก ฮะงงพอต่อยงงว่างหันเขาตรวจอยู่มันหยังดอกเจ้าก็ถามว่า มีเงินมาเท่าใด เฮ็ดงานหยังอาต่อยก็บอกอาต่อยเป็นแม่บ้าน แต่งงานบ่บอกแต่งงานมีลูกสองคนยิ้มให้เพิ่นมันก็บ่ผ่าน <laughs> บ่ได้ตรวจหยังจ้ะเดี๋ยวมารอขึ้นเครื่องกันจ้ะบัดนี้